สวัสดีค่ะ ในช่วงเวลานี้ใครๆก็พูดถึงเอเปคกัน อยู่ในช่วงระยะของการหยุดงานของข้าราชการหรือการประชุมร่วมของผู้นำเศรษฐกิจนะคะ ไทยเป็นเจ้าภาพในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกครั้งหนึ่ง เป็นครั้งที่การประชุมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นเจ้าภาพเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ย้อนรอยไปในสมัยก่อน ที่เราเคยเป็นเจ้าภาพเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วก็คือ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ช่วงระยะเวลาของการเป็นเจ้าภาพในสองสมัยนี้ก็คือความแตกต่าง ยี่สิบเอ็ด ปีและความแตกต่างระหว่างรัชกาลสมเด็จพระประมุขของแผ่นดินนะคะ สิ่งที่เหมือนกันคือเหรียญนี้ผลิตเพียงหนึ่งล้านเหรียญ แน่นอนเลยว่าเหรียญนี้ผ่านไปในช่วงเวลาหนึ่งเหรียญนั้นมีราคาเพิ่มขึ้นแน่นอน เช่นเดียวกับเวลาที่ผ่านมาของเหรียญ สิบ บาทสองสี ราคา สิบ บาทหน้าเหรียญ ตอนนี้เพิ่มเป็น สองร้อย จนถึง สี่ร้อย บาท ในช่วงเวลาที่มีวาระใหม่ของการประชุมในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงนี้เหรียญนี้กลับมีราคาเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยนะคะสำหรับเหรียญในวาระนี้ที่มีการจำหน่ายจ่ายและแลกกันในราคา ยี่สิบ บาท เหรียญที่ระลึกโลหะ ทองแดงผสมนิกเกิลเป็นโลหะสีขาว มีขนาดใหญ่กว่าเหรียญ สิบ บาทสองสี เป็นเหรียญที่ระลึกชนิดราคา ยี่สิบ บาท ซึ่งปกติเราจะแลกจากส่วนราชการ ยี่สิบ บาท แต่ตอนนี้เราแลกไม่ทันมาซื้อต่อจากพ่อค้าคนกลางนี้ก็คือเหรียญนี้ก็จะพุ่งขึ้นจาก ยี่สิบ บาท เป็นราคาเหรียญละ สามสิบ บาทอัพแล้วนะคะ ขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ทั้งๆที่การประชุมยังไม่เสร็จสิ้นเลย มีแนวโน้มว่าอาจจะขึ้นอีกต่อไป นักสะสมรุ่นใหม่คะ เริ่มสะสมกันเลยนะคะ สำหรับเหรียญเหรียญในในการประชุมครั้งที่ สิบเอ็ด ของ สิบ บาท สองสีนี้น่าจะหายากแล้ว เราก็มาสะสมเหรียญใหม่ที่เริ่มมีในสมัยรัชกาลที่ สิบ กันนะคะ ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่บันทึกในหน้าประวัติศาสตร์คือประเทศผู้ เป็นเจ้าภาพก็จะมีการจัดทำสัญลักษณ์ประจำการประชุมในฐานะเจ้าภาพ อย่างของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็จะเป็นรูป หัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ อยู่บนรูปโลกนะคะ มองดูเหมือนประเทศไทยเรา ตอนนี้ก็คือเป็น เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่ แสดงถึงความเจริญศิลปะวัฒนธรรม สำหรับ ในวาระใหม่นี้เป็นรูปเหมือนมองตอนแรกมองตอนแรกนึกว่าตะกร้อแต่ไม่ใช่นะคะ เป็นฉลอมค่ะ ฉลอมที่มีการนำเชือกมา สานต่อกัน และระบุด้วยว่า ตัวเชือกนี้ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลซึ่งเป็น นโยบายในสมัยปัจจุบัน แล้วก็ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เส้นสานต่อกันมาเป็นรูปฉลอมนี้ ยี่สิบเอ็ด หมายถึงเขตเศรษฐกิจของการ ประชุมร่วมของ เอเปค อะค่ะ ความหมายของ เอเปค ก็ จะมี มาให้ท่านได้ รับชมหรือว่าอธิบายในใต้คลิปข้างล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ธนบัตรแห่งสยาม ขอนำเหรียญที่ระลึกสองเหรียญนี้มาวางคู่กันให้ท่านตัดสินใจว่า เราควรจะเริ่มสะสมเสียแต่ตอนนี้ดีกว่าย้อนไปสะสมเหรียญที่นับวันจะแพงขึ้นหายากขึ้น เพราะมีการผลิตเพียงหนึ่งล้านเหรียญเท่านั้น ชอบกรุณากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ